กราบเรียนท่านผู้บริหารศูนย์หินดาดห้วยบงครับแล้วก็คณะคุณครูครับพี่น้องเพื่อนครูหินดาดห้วยบงทุกๆท่านเลยนะครับ ในรอบหลายปีนะครับที่กลับมาพบเจอกันนะครับเหมือนทั้งท่านผู้การเกษม ได้ว่าไว้นะครับ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆทำให้กิจกรรมต่างๆมันจำเป็นที่ต้องพักนะครับไม่ได้ดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ครับในวันนี้ครับนอกจากในส่วนของ กิจกรรมที่เราจะร่วมกันประชุมนะครับรับมอบ นโยบายจากท่านผู้การสำนักงานเขตแล้วนะครับก็ยังมีการอบรมนะครับเชิงปฏิบัติการนะครับเรื่องของการ พัฒนาศักยภาพนะครับ ของบุคลากรนะหรือเราจะเรียกว่า Active Learning ครับการจัดการด้านการเรียนการสอนแบบ Active Learning นะครับการจัดการเรียนการสอนเชิงรุกนะครับ นอกจากรับเกียรติบัตรนะครับ ของโรงเรียนของผู้บริหารโรงเรียนของคุณครูนะครับ และบุคลากรทางการศึกษาแล้วก็จะเป็นเรื่องของการต้อนรับบุคลากร นะครับใหม่นะครับวันนี้จะถือโอกาสรวบเมื่อปีสองปีที่ผ่านมาแล้วได้ต้อนรับท่านในวันนี้นะครับโดยจะมีท่าน ท่านประธานนะครับท่านผู้ในการสำนักงานเขตได้มอบดอกไม้ต้อนรับนะครับจะเรียนเชิญทุกท่านนี่ได้ขึ้นรับบนเวทีนะครับ ก็จำนวนทั้งหมด ประมาณสามสิบท่านนะครับนะก็ท่านที่เป็นบุคลากรใหม่ก็ให้ท่านได้ ได้เตรียมพร้อมนะครับที่จะขึ้นรับนะครับก็เป็นประเพณีที่ศูนย์ที่บงเราได้ ปฏิบัติกันมานะครับต่อเนื่องกันมา ชื่อเต็มๆของเราก็คือศูนย์พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาหินดาดห้วยบงนะครับเอาสองชื่อมารวมกันนะครับก็คือตำบลหินดาดและตำบลห้วยบงดังนั้น ในศูนย์ของเราเนี่ยมีสองตำบลนะครับมีสองตำบล นะแต่วัฒนธรรมการเป็นอยู่เนี่ยพวกเราก็ปรับตัวนะครับเข้ามาหากันได้เป็นอย่างดีนะครับ ตอนนี้วันนี้โอกาสนี้เราก็ได้มาใช้ นะครับบริการของหินดาดนะครับตำบลหินดาดนะครับก็ต้องขอบคุณทางโรงเรียนบ้านหินดาดครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการพดุงศักดิ์ชื่นสันเทียนะครับคณะคุณครู บุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านหินดาดครับที่จัดในเรื่องของสถานที่นะครับสถานที่ไม่ว่าจะเป็นที่ประชุมที่จอดรถนะครับต่างๆให้ได้อย่างดีและเหมาะสมนะครับเป็นอย่างมากเลยนะครับ ต้องเหมือนกับการเป็นการมาประชุมและอบรมเชิงปฏิบัติการนะครับได้หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะครับต้องขอบคุณทางคณะผู้บริหารศูนย์หินดาดห้วยบงครับที่ท่านได้ มอบนะครับ สิ่งดีๆนะครับหาโอกาสให้บุคลากรของเราได้มาเจอกันได้มารับความรู้ได้มารับนโยบายได้มาพบปะพูดคุยกันนะครับต้องขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้เลยนะครับ
นะครับ หนึ่งสองสาม ขอรูปนะครับ หนึ่งสองสาม
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。